เราไม่เคยเป็นนะ ตั้งแต่ครองฆราวาสนู่น พอทราบเรื่องบุญเรื่องบาปก็ตัดสินปัญหาเลย เราจะไม่กลับมาในทุกขติอีก เห็นไหม จึงตั้งใจปฏิบัติเห็นพระกินลาบเลือดไว้เราไม่กราบกราบมันทำไม พวกเปรตพวกผี พวกเปรตในเพศพระเหลือง พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนากราบมันทำไม จับใจใช้เงินทองเหมือนกับฆราวาส แต่งตัวใจเสื้อ เหมือนฆราวาส แต่ได้เป็นฆราวาสนี่เรานี่ไม่กราบมันทำไม แค่นี้ทำไม่ได้ แล้วบวชมาหาพิมานอะไรเราว่า เราคิดตั้งแต่เป็นฆราวาส บวชให้เขากราบเขาไหว้ ไม่มีจิตมีใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ไม่รู้ คิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มีอยากทำแล้วก็ทำ เหมือนปริพาชกบวชตอนแก่ ที่ประมาณจะจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเข้าสู่พระมหาปรินิพพานใหม่ๆนั่นแหละ ที่เป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะเถระเจ้า จนพระมหากัสสปะเถระเจ้ารวมคณะสงฆ์ทำสังคายนาใหม่ ก็เพราะพระเปรตพระผีนั่นแหละ พระนรกมหาเวจีนั่นแหละ ที่พวกเราไม่รักษาใครจะรักษา หน้าที่ของพวกเรานี่ คือพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาที่จะรักษาร่วมกัน